บัดนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด ปี สองห้าหกเจ็ด วันที่ หก ที่ข้าพเจ้านางสาวนิษฐาการ ม่วงราช ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าตงจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในการสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สมันตาจักกวาเวสุง อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชันสา สุนันตุสังฆโมคทัง สังเคกาเมจรูเปสิริสิระตะเนจันตะลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตารุวานาคหะเนคหะวัตถุมหิเขเต กุมมาจยันตุเทวาชารธาราวิสมะเม ยัคขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมาสวนกาโรอายัมมทันตา ธัมมันสวนกาโรอายัมมทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัญเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัญเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัญเชนะโหทิเม โสทิเมโหตุสัพพทา เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สันเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาเวนะ มหาวะนะ มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สิทธิปัญจะมันเตหิ ภิกขุสุสะเตหิ สัพเพเทวะ อะระหังเตหิ สะ ทะสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเย เยปุญเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถาโค จะตุนนัง สาธา สุทาวาสกานิกานัง เทวนังเอตทะโหสิ อะสังอะยังโคภควา สังเกสุวิหรติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหติ ภิก ภิกขุงสังเคนะ สิทธิปัญจมันเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะอะระหันเตหิ สัตตหิจะโลกธาหิ เทวตาเย เยเยเยนะสันนิปติ สันนะ สันนิปติตาโหติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมันมะยัมปิเยนะภควา เตนุปะเตนุปสังกะเม ยามะ อุปสังกะมิตวาภควันโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยยามาติ อะถาโขเทวตาเสยยะทาปิมา นามะภะระภะระวา ปุริโสสัมมันชิตังชิตวา พาหังปาเสยเลเลยะปะสาลิตังวา พาหังสมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุ อัตตระหิหิตาภะคะวะโตปุริโต ปาตุระหังสุ อะถาโขตา เทวตาภควันตัง อภิเทตวา เอตมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนันสมิง เทวกายาสมคตา อาคะ ตัมมะหิอิมัง ธัมมะสมยังทิ ขิตาเยนะอปะราชิตสังติ อะถะโขอปาราเทวตาภควันโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตะ ตัตระ ภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีนะเน เนยตานิคะเหตวา อิทธิริยานิรักขันติ ปัฏฐตาติ อะถะโข อปาราเทวตาภควันโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เฉตวา ขีลังเฉตวาปาลีนัง อินทขีลังโหหังจะมะเมชา เตจะรักขันติสุทาวิมรา จักขุมตาสุทันตาสุ สูนาคาติ อะถะโข อปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมัสสติอปายะภูมิง ปหายะมานุสสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันตีติ อะถะโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยพุญเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาสูสุง เทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสะ นายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระมะเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิไมหัง เอตระละหิ เยปิเตภิกขเว ภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติปตา ภวิสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตระหิ อาจิ อาจิคิสามิภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะสาธุงกัง มณิสิกโรธะ ภาสิ สามีติ เอวัมภเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตเทวะจะเทโวจะ สิโรมะนุสกัสสมีกัสมิ กัสสามิ ยัตถกุมมาตะทันสิตา เยสิตาคิริคันภรัง ปะหิตตาสมาหิตา ปูถูสีหาวะสัลลีตา โรมะหังสาภิภุโน โอทะตะมะนาสาสุธา วิปสันนมนาวิ วิรา พิโยปัญจสเตปันตวา เววะเนกาปิวัฏฐเว ตะโตอมันตสิสัทธา สาวะเกสาระเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานะยาภิกขโว เตจะอัม อาปัมปะมะกะรุง สุตวาพุทธสสารนัง เอเอสัม เตสัมปาตุระหังญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง เอเปเกสมะสตะมัทธ ขุง สาหัสสะอะทะสัตตะลิง สะตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง เอเปเกนัตตะ มัทธขุง ทิสาสัมภาภุ ยาอะหุง ตัญจะสัพพังอภิยายะ วะวะวัคขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตะยิสัทธา สาวเกสารเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตติ ยิสามิ คิราหิอปุนปุพพโส สัตตสัหัสสาวะยักขา ภุมมากาปิระวัตตวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติวนัง ชะสหันสา เหมะวตา ยักขานานันตวัตนิโน อิติมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติวรัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติวรัง อิจเจเต โล โสฟะสะสหัสสายักขานานันตวัตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติวะนัง เวสามิตตา ปะจะสะตา ยักขานานันตะวัฑณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติวะนัง กุมภีโร ราชะคะหิโก เวปุสสะ นิเวสนัง ภิ ภิยโยนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะ ปะยิรุปาสติ กุมภีโร ราชะคะหิโก โสปาคะ สะมิติวะรัง ปุริมัญจะทิสาราชา ธะตะรัฏโฐ สะปาสะติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ สัป สัปตะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติวะนัง ทักขิณัญจะทิสาราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมกัณฑานัง อธิปติ อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะคะโว อินทะนามามะหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติวะนัง ปัจฉิมัญจะทิสาราชา วิรูปักโข ปะสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโน ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติวะรัง อุตตรัจจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชา ยัสสสิโส ปุตตาปิ สัสสะ ภะหะโว อิทธินามามะหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติวะรัง ปุริ มะทิสัง ธะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สะมันตา จตุโรทิสา ทัพทัพระมานะอัฏฐสุง วะเนกาปิวะ วัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาสทา มายา กุเวณฑุ เวเนนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสยโทจะ กินนุมันทุนิมันทุจะ ปาทาปนาโถ โอปมัทโทจะเทวสูโตจะมาตลิ จันทเสโนจะคันทัพโพ นะโปราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพะภูสุริยวัชสา เอเตจัน เอเตจันเยจะราชาโน คัทธัพพาสหลาภูภิ โมทนามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติวนัง อะถาขูนาภสานาคา เวสาราสหัตตชกา กัปพะสัสสะตราอาคู ปายาคาสหัสยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะ อาคูนาคายัสสสิโน เอราวัณโณมหานาโค โสปาคะสมิติวรัง เยนาคราชาสหัสสาหรัตติ ทัพพาทิชาปัจขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมันนะปัตตา จิตตราสุปันนาอิทิเตชะนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนโนเขมะมะกาสิพุทโธ สนะหะ หิจาวาจาหิ อุปวะ หะยตา นาคาสุปันนาสารนังมักกะสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สุมันทะอสุราสิตา ภัตโรวสวัสเส วัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหะ มหาภิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทมะมุจีสหะ สตัจจะภลิปุนตานัง สัพเพเวโรจะมามกา สันนันหิตวาภลิงเสนัง ราหูภะทะ มุปาคมุง สมโยทนิ พันทันเต ภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโม จะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายินา อาคูเทวายสัสสิโน เทเสเตทะสะทากายา สัพเพนานันตวัตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะ วันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติวนัง เวยทูจะเทวาสหลีจะ อสมาจะเทเวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยันสูปนิตาเทวา สุริยมาคูปุ รักขิตา นัตขันตานิ ปุรันขิตวา อาคูมันทวาราหกา วสูนังวาสโวเสยโท สันโกปาคะปุรินทโถ ทะเสเตทะสะทากายา สัพเพนานันตวัตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติวนัง อาถาคูสหภูเทวา ชะละมันคิสิขาริวะ อริฏฐกาจะโรชาจะ อุมาปุณพะนิภาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อัญจตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิ ราอาคู อาคูวาสานะวะเนสิโน เทเสเตทะสะทากายา สัพเพนานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมา ทิขาปะสูสิกาอาคู อาคูมโนปะทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวา เยจะโรหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสะทากายา สัพเพนานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติว นัง สุกาการุมหาอรุณา อาคูเวนะนะสาสหะ โอทาตะคัญญหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามันตา หาระคะชา มิสกาจะยัสสันสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิวัสสติ ทะ เสเต ทัสทากายา สัพเพนานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยาตุสิตายามา กันทกาจะยัสสันสิโน สัพ พิตการมาเสธา โชติมานะโชตินามาจะอาสวา มิมมิมมา นรตีโนอาคู อะทาขูปริ มิมิตาทะเสเตสะ สะทะสะสากายา สัพเพนานันตวัตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภู ภูขูนังสมิติวนัง สัต เต สัทเทเตเทวกายา สัพเพนานันตวัตนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุง เย เยจันเยสะ ทิสาสหะ ปวุฒชาติมัคคิลัง โอมะ ตินนะมานาสวัง ทิ เขโมคะตรังนาคัง จันทวะอสิตาติตัง สุพรหมาปะระมัตโตจะ ปุนตาอิทธิมะโตสหะ สันนังกุมารโร ตินโสจะ โสปะคะสมิติวรัง สห สพรังมโรกานัง มหา มหาพรัมมาทิติทติ อุปปันโน ชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโน เทเสทะอินสราอาคู ปัญเจกวสัตวัสติโน เตสัญจะมะ มันนะโตอาคา หาริกา ปาริวริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเท เวสพัมมะเก มาระเสนาอภิกามิ ปันสกัน สัต กันหัสสะมันติยัง เอถะคันหะทะพัทธ ทะ ลาเคนะพันธมันมันทุโว สันมัตตาปริวะเรนะทะ มาโวมุจจิทะโกจินัง อิติตัทธะมหาเสโน กันหะเสนังอเปสะยิ ปานินาตระมาหันจะ สรังกัตตวานะเถวรัง ยะถาปาวุนสุโกเมโค ธะนะยันโต สิวิชุโก สตาโสปัจจุทาวัตติ สังกุโธ อะสะยังวะเส ตัญจะสัพเพอภิญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตะยิสัทธา สาวะเกสารเนระเถ มาระเสนาอภิกันตา เตวิชานะทะภิกขโว เตจะอา ตัปปะมะกุ รุง สัตวาพุทธัสสะสาระนัง วีตรา เคหิปากามุง เนสังโรมัมปิ อินทยุง สัพเพวิชิตะสังคามา ภยาตีตายะสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สวากาเตชะเนสุตาติ